อ่ะสวัสดีครับ ผมจุ๊จุ๊ออนทัวร์นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศแพปลานะครับ ในวันสงกรานต์ ตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายกันอยู่ นะครับนะ เจนมาก เรามาดูกัน บรรยากาศแพปลานะครับ ในเช้านี้ก็ ที่มีมาขายก็มีปลากระบอกนะครับ ปลากระบอก ปลาสละ แล้วก็ปลากระพงนะครับ ทางด้านนี้ก็มีกุ้ง สวัสดีครับ นะครับ ของเยอะแยะ <coughs> ปลากระบอก หน้าต้มส้มไหม นะครับโอ้โห สดใสสดใส อันนี้ก็กุ้ง ดูกันไป ยังเช้าเช้าอยู่เลยนะครับ สำหรับ ใครที่ไม่ได้ไป เที่ยวสงกรานต์ เชิญแวะมาตลาดได้เลยนะครับ เอา ให้ไวดิให้ไวดิ ครับ ตลาดตลาด ฝั่งนี้ก็ กุ้งเต็ม steam เต็มพิกัดเลยนะครับ อันนี้กุ้ง กุ้งเล็กๆนะครับ อันนี้กุ้งเล็กก็เหมาะแก่การทำกุ้งแห้งนะครับ นี่เหมือนกัน อันนี้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแห้งหรือจะเอาไปทอด ทอดเป็นแพๆขายก็ได้นะครับ กุ้งแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็ปลากุเลานะครับ ได้หมด ปลากุเลาสด ตอนนี้ก็ทำได้หมดนะครับ จะไปนึ่ง จะไปแกง จะไปทอดได้หมด กุ้ง กุ้งเยอะ กุ้งเยอะมาก แล้วก็อันนี้กุ้งกุลานะครับ กุ้งกุลา แต่ไม่ใช่กุ้งกุลาร้องไห้นะ กุ้งกุลา อ่ะ นี่คือปลาน้ำดอกไม้ หรือปลาสาก อยู่ในวงปลาสากนี่เองนะครับ บางคนเขาเรียกปลาน้ำดอกไม้ คนก็เรียกปลาสากนะครับ ปลา ปลาชนิดนี้เอาไปทำ เอ่อ น้ำยาดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูอะไรสักอย่าง ดูครับ กุ้ง ดู ตัวใหญ่มาก สองเลย เกือบสองนิ้ว สองนิ้วกว่าผมอะ ให้ดูราคา อ๋อ แม่งถูกชิบหายเลยบอกให้ ดูกุ้งนะครับ โหตัว ดูนะครับ ตัวใหญ่เบ้ง เบ้งเบ้งเลยนะ เห็นปะ ใหญ่เบ้งเบ้งเลย ใหญ่มาก นะครับ ใหญ่มาก แต่ตัวเนี้ยไม่ค่อยสด ไม่เป็นไร แต่ตัวอื่นถือว่าใช้ได้นะครับ ใหญ่มาก ขอบอก อันนี้ก็ปูทะเล ปูเนื้อนะครับ ปูเนื้อ อืม ก็มีทั่วไป เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศริมน้ำ ตรงนี้ติดน้ำเลยนะครับ แพปลาติดน้ำเลย ก็บรรยากาศ บรรยากาศดีนะครับ เช้านี้ แดด แดดยังไม่จัดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่า ฝั่ง เขาเรียกอะไรอะ ทางที่จะข้ามไปฝั่งท่าฉลอมนะครับ แล้วก็อันนี้ฝั่ง ฝั่งวัดตึก อืม แล้วก็ตอนนี้น้ำก็กำลังค่อยๆขึ้นนะครับ สวย บรรยากาศดี อืม ก็สำหรับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการไลฟ์สดของผมเองครั้งแรก นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีครั้งต่อๆไปเรื่อยๆ เพราะเริ่มรู้ละ <laughs> เริ่ม เริ่มใช้ของที่มีคุณภาพแล้ว ก็เดี๋ยวจะมีการ อาจจะมีถ่ายสดบ่อยขึ้นครับ ทาง YouTube อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน เจอกันครั้งหน้านะครับ ว่าผมจะมีอะไรมาทำนำเสนออีกนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตาม จุ๊จุ๊ ออนทัวร์ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ